สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ 20:56 น.ครับ พฤหัสบดีที่ 3 ธันวาคม 2563 ครับวันนี้มีไฮไลท์ อย่างหนึ่งเกิดขึ้นครับถามตรงๆ กับจอมขวัญครับเป็นการเผชิญหน้าระหว่าง คุณช่อ พรรณิการ์คณะก้าวหน้าครับผู้เปิดโปง IO ครับ กับคุณประสิทธิ์ เจียวก๊ก ซึ่งเป็นผู้ที่สอน IO และก็เป็นบุคคลที่คุณช่อกล่าวถึงครับ รายการน่าสนใจมากครับ คุณช่อก็กล้าไปออกคุณประสิทธิ์ก็ไปออก แต่ คุณประสิทธิ์ก็เป็นคนดูซอฟๆนุ่มๆนะ แต่เป็นคนมีความจงรักภักดีอย่างแรงกล้า แต่คุณช่อเนี่ยโอ้โห ความที่เธอเป็นเทคโนโลยีด้วยบวกกับการเป็นผู้สื่อข่าวด้วยเนี่ย ทำให้ข้อมูลน่าเชื่อถือ มากๆเลยในขณะที่คุณประสิทธิ์ตอบไม่เข้าประเด็น เลยนะฮะ รวมถึงสิ่งที่ กองทัพกับกระทรวงกลาโหมกลัว ก็คือไม่ยอมไปออกรายการแต่คุณประสิทธิ์ กล้าที่จะไปเผชิญหน้าคุณช่อ โอ้น่าสนใจนะครับแต่การสัมภาษณ์แต่คุณจอมขวัญก็เป็นไปด้วย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับไม่ได้มีดุดันชี้หน้าหรืออะไรกันนะครับก็คือน่ารักด้วยกันทั้งคู่อ่ะก็คือ คุณช่อก็ไว้ไมตรีเหมือนกันนะครับคือเธอก็ยั้งเหมือนกันนะแต่ก็ ซอฟต์มากก็คือ อ่อนโยนคือเรียกใช้คำว่าพี่นะฮะบางทีพี่ประสิทธิ์ นี่ก็คุณบ้างนิดหน่อยนะครับเรามาติดตามกันครับขอบคุณถามตรงๆกับจอมขวัญนะครับในแฮชแท็ก วันนี้ครับถามตรงๆกับจอมขวัญครับกองทัพอันนี้เป็น พวกสายอนาคตใหม่นะคณะก้าวหน้าอนาคตใหม่นะฮะ บอกว่ากองทัพบกควรมาดีเบตด้วยตัวเองทางรายการถามตรงกับจอมขวัญบอกว่าติดต่อกองทัพและกลาโหมไปแล้วไม่มีใครตอบรับ แบบนี้ให้ประชาชนคิดอย่างไรสองคำถามจากคุณช่อถึงคุณประสิทธิ์ปม IO
ชื่อมาผมแต่ได้แค่3 คนแต่เจาะได้18 คน
นี่ฮะชมอีกครั้งหนึ่งฮะ
จริงช่อเนี่ยอยากถามคุณประสิทธิ์อย่างหนึ่งคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอเรามาคุยกันในรายการเราถึงเพิ่งรู้ว่าคุณประสิทธิ์เองเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมี presentation ชุดเนี้ยที่กองทัพยอมรับแล้ว คุณประสิทธิ์ไม่เคยเห็นหมายความว่าอันนี้ไม่ใช่คนสอนไม่ใช่คนสอนลูกศิษย์อาจจะไปสอนกันต่อเอง
ไม่เคยเห็นนะ ใช่ ถูกต้องฮะ
แต่ประเด็นก็คืออันนี้ช่ออยากถามเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนว่า แอปพลิเคชันที่อยู่ใน Presentation ที่กองทัพใช้ทำ I.O. ชัดเจนนะคะ
ครับ
คือ Twitter Broadcast กับ Free Messenger
ครับ
สองแอปพลิเคชันนี้คุณประสิทธิ์บอกว่าคุณประสิทธิ์ เปิดขึ้นมาเพื่อสอนทหารใช้โซเชียลมีเดีย
ไม่ใช่สอนทหารนะสอนนักเรียนจิตอาสาในโรงเรียน
อ่ะ สอนนักเรียนใช้โซเชียลมีเดีย
ครับ ครับ
ทีนี้ คำถามข้อที่1ก็คือคุณประสิทธิ์ทราบหรือเปล่าคะว่าทหารเนี่ยได้นำ2แอปพลิเคชันนี้ไปใช้ในปฏิบัติการ IO ชัดเจนมีการบอกรายละเอียดวิธีการใช้เพื่อปั่นแท็กอะไรต่างๆหรือว่าติดตามต่างๆเนี่ยทั้งสายขาวสายดำของ IO เนี่ยโดยใช้2แอปพลิเคชันนี้ และข้อที่2อันนี้คุณ
ครับเราไปดูต่อหน่อยนะครับเราไปดูต่อครับ การ IO จิตการ IO คือการทำจิตอาสากล้าพูดเนาะ อันนี้ ไทยรัฐทีวีนะครับทำไมคุณต้องเอาเวลากองทัพ ทำไมคุณต้องให้กองทัพเอาเวลาราชการมานั่งปรับ มานั่งก๊อปข้อความเป็นพันเป็นหมื่นจนไอ้เขาโรงเรียนจิตอาสาถูกทวิตเตอร์แล้วครับด้วยข้อความหาว่าสแปมเป็น platform manipulation ก็คือการบิดเบือนกระแสใน Twitter โอ้โหโหดมากช่อ พรรณิการ์นี่โหดมากนะครับ โหดชนิดที่ว่า กองทัพบกกับกระทรวงกลาโหมไม่กล้ามาเผชิญหน้าครับ สุดๆไปเลย ขณะที่อีกฝั่งกำลังสาบาน มีสาบานด้วยนะคุณช่อก็แบบเนี้ย ผมก็เห็นใจคุณประสิทธิ์เหมือนกันนะวันนี้ นี่ฮะ แล้วก็วันนี้คุณประสิทธิ์ตอนจบรายการก็มีการโชว์รอยสักบอกว่า ทรงพระเจริญฮะเนี่ย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญอะ ความเท้าคางหน้านิ่งนี่
ถามว่า
ดูคุณประสิทธิ์ฮะ
คนไทยคนหนึ่ง ที่รักชาติบ้านเมือง ถามว่า ผมเนี่ยที่พูดมาเนี่ย จะร่วมมือจะไม่ร่วมมือ คนไทยคนหนึ่ง ที่รักชาติ
แกเอา ถ้าใครดูในคลิปเต็มนะครับก็แกเอาพระนเรศวรมาวางไว้ด้วยนะ ตอแหลมานั่งฟังอยู่
ผมเนี่ยที่พูดมาเนี่ย จะร่วมมือจะไม่ร่วมมือ
โหช่อ พรรณิการ์นี่จ้องหน้าเลยครับ วันนี้คุณช่อเจอประสิทธิ์ เจียวก๊กจ้านี่ฮะโอ้โห โหดมาก ฉันชอบรอยยิ้มสุดท้ายคุณช่อสีหน้าแววตา
แรกก่อนนะ ผมว่าข้อที่สอง ข้อสองอะไรนะคุณเจ้า
ข้อที่2ก็คือ2 แอปเนี้ยโดนถอดออกจาก
โอเค
Google Play แล้วก็
ข้อที่สองนะฮะ ข้อที่ สอง
Apple Store
ที่ถอดมีสองประการเอาประการแรกก่อนนะ ผมว่าผู้บริหารผมใจสั่นเอง ผมบอกตรง กลัวเกิดเหตุ เขาเป็นข่าวเต็มไปหมดแล้วนะทำไงดีไม่ได้รายงานผมเลยถอดเลย ซึ่งถอดเนี่ยมันเป็นทั้งผลดีผลเสียนะ ผลดีคือมันหายไปเลยจากระบบแต่ผลเสียนะคนอื่นโจมตีได้เนี่ยใช่ไหมคุณผิดคุณเลย หลีก ผมนี่นะยังเสียใจเลยนะ ไม่ควรจะถอดเพราะของมันถูกอ่ะ
และอย่างนี้จะกลับเข้ามาใช้ใหม่ไหมคะ
นี่ต้องพิจารณาเพราะอะไรด้วยมันโดนด่าไปแล้ว
ช่อ พรรณิการ์โหดมากโหดมากเถียงไม่ออกเปิดเถียงไม่ออกเปิดรอยสักเลย สรุปทำ IO สร้างความเกลียดชังคนในชาติ ไม่ได้ตัง ได้ตังไม่ตังก็ทำ โป๊ะนี่อะไรครับโป๊ะ
ละเอียดวิธีการใช้เพื่อปั่นแท็กอะไรต่างๆ หรือว่าติดตามต่างๆเนี่ยทั้งสายขาวสายดำของ IO เนี่ยโดยใช้ 2 แอปพลิเคชันนี้ และข้อที่ 2 อันนี้คุณประสิทธิ์ต้องตอบได้แน่นอน เพราะว่าเป็นประธานบริษัทที่เป็นเครือของเจ้าของแอป เมื่อเกิดการเปิดโปงเรื่องนี้ขึ้นมา ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง 2 แอปนี้ถูกถอดออกจาก
เราปิด
Google Play แล้วก็ Apple Store
เองครับ
แล้วก็ S Planet ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องก็ปิดเว็บไปแล้วด้วย ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลังจากถูกเปิดโปงเช่นกัน อันนี้คือเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
มีสองประเด็นเอาประเด็นแรกก่อนเอาประเด็นให้ชัดๆผมสอนขับรถ เขาจะไปประดิษฐ์รถแบบไหนนั่นเป็นเรื่องของเขา แต่ถ้าเขาถามว่า เฮ้ยอันนี้ทำอย่างไรอันนี้เราแนะนำ ไม่ผิดนะครับผมปกติการสอนทั่วไปก็ต้องวางโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่ง
ค่ะ
ที่ ให้เชื่อมกันไอ้ส่วนเขาจะเอาโปรแกรมนั้นไปแปะไปต่ออะไรเนี่ยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งขอตอบข้อที่สอง ข้อสองอะไรนะคุณเจ้า
ข้อที่ 2 ก็คือ 2 แอปเนี้ยโดนถอดออกจาก
โอเค
Google Play แล้วก็
ข้อสองนะฮะ ข้อ สอง
Apple Store
ที่ถอดมีสองประการเอาประการแรกก่อนนะ ผมว่า ผู้บริหารผมใจสั่น
คุณประสิทธิ์แกก็กล้ามาออกนะครับแกก็กล้ามาออกนะไปรายการ โอ้โหก็ ผมว่า มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากนะ คือมันเจอจับโป๊ะแบบ เต็มๆอะฮะ แล้วก็ ทุกอย่างมันถูกเปิดเผยมาหมด คือถ้าเป็นคณะถ้าประชาชนเป็นคณะลูกขุนนี่นะ เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลย ดูต่อครับแฟนรายการนี่ฮะช่อฮาร์มอน อันนี้อะไรจอมขวัญไม่มีรัฐบาลไหนมีบุญคุณต่อประชาชนสิ่งที่ทำคืองานหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องทำนี่ฮะแกเอาพระนเรศวรมาด้วยนะ มาสาบงสาบานคือมันคนละประเด็นกันนะพูดถึงฮะ นี่ฮะ ภาษากาย คือถามไก่ตอบไข่ คุณประสิทธิ์เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของภารกิจกองทัพบก
ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อทำ I.O. โดยเฉพาะก็ถือเป็นเรื่องน่าแปลก เพราะว่าตัว Twitter Broadcast เนี่ยมันมีไว้สำหรับการปั่นแท็กโดยเฉพาะ ก็คือสามารถส่งข้อความในแต่ละหลาย ๆ Account ได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งคนปกติเขาไม่มีใครทำกันนะคะเขาก็ทวีตกันเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อสังเกตแถมมันเป็นมีความเป็นแอปที่มีความปลอดภัยสูง แคปหน้าจอปุ๊บแจ้งเตือนหัวหน้าหน่วยทันที ซึ่งแอปปกติเนี่ยมันไม่มีระบบแบบนี้แน่ๆนะคะ จบเรื่องเทคนิคแค่นี้ แต่ช่อขอย้ำว่า สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกไปถึงประชาชนคนไทยจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับคุณประสิทธิ์นะคะคุณประสิทธิ์เป็นเพียงหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่ต่อเข้ามาในระบบปฏิบัติการ IO หรือการปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารด้อยค่าประชาชนเผยแพร่ทั้งความรักและความชังโดยทำตามคำสั่งโดยถูกบังคับความรักจะความรักหรือความชังเมื่อทำโดยตามคำสั่งทำโดยถูกบังคับไม่เป็นผลดีรักก็ขอให้รักโดยธรรมชาติชังเกลียดไม่ชอบประชาชนผู้ชุมนุมก็ขอให้เกลียดโดยธรรมชาติและที่สำคัญที่สุดกองทัพบกต้องตอบว่าภารกิจของคุณ คือการด้อยค่าแพร่มลทินให้กับประชาชนหรือภารกิจของกองทัพคือการทำให้ประชาชนรู้สึกมั่นคงปลอดภัยไม่ใช่รบกับประชาชนของตัวเองกองทัพตอบมาเถอะค่ะว่าตกลงเมื่อไหร่จะหยุดปฏิบัติการ IO แบบนี้และใช้ภาษีของประชาชนให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง
ครับคุณช่อตอบนะครับจากที่ผมดู คุณประสิทธิ์นะคุณประสิทธิ์แกเป็นอาจารย์พิเศษเหมือนกัน ผมก็เป็นอาจารย์พิเศษ ผมเป็นอาจารย์สอน Twitter เนี่ย ผมสอนมาแล้ว9ปีครับแฟนรายการครับ ผมสอนที่ไหนบ้างอ่ะผมให้ดูนะโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์จนได้ เคยเป็นคณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศของททท.ครับ นี่ฮะ กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยคดีปราสาทพระวิหารเนี่ยผมก็ รับผิดชอบมาก่อน นี่ผมสอน I.O. ให้กับ ปฏิบัติการข่าวสารครับตำรวจภูธรภาค 3อ่ะ นี่คนที่ยืนข้างผมเนี่ยคนเนี้ย นี่คือพลตำรวจ ตรียิ่งยศเทพจำนงครับโฆษกตำรวจแห่งชาติเนี่ย คนกลางนี่ พลตำรวจโทดำรงศักดิ์ นะที่เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.ครับเนี่ย อันนี้คุณปุ๊อันนี้ตำรวจภูธรภาค 3นะครับ เนี่ยแล้วก็ผมก็ไปสอนที่ อุบลราชธานีฮะ บุรีรัมย์นะบุรีรัมย์ แล้วก็เคยติวทวิตเตอร์ให้ท่านดอนด้วยนี่ท่านดอนเนี่ย เท่าที่ดูนี่เท่าที่ดูนะ จากที่ผมรู้สึกนะ คือ คุณประสิทธิ์เนี่ยแกเป็นแบบเป็นผู้บริหารนะ ดูเรื่องสายโซเชียลเนี่ยดูแกไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยแม่น ตอบ แบบไม่ลึกอ่ะ อาจจะเป็นผู้บริหารไม่กว้างครับคือผมเป็นพวกเทคนิคนะ ลงสายเทคนิคลงมือทำเนี่ย ก็อย่างไรก็ตาม ผมว่าแกก็แมนดีนะ แมนดีแล้วก็เวลาตอบคำถามเนี่ยก็คือไม่ค่อยใช้อารมณ์ฮะ คือคุยแบบนุ่มๆเนียนๆแล้วก็ไม่ได้แบบบูลลี่ ต่างจากคุณอุ๊เลยนะคุณอุ๊ก็ตบโต๊ะโผงผางเลยแต่คุณประสิทธิ์นี่จะนิ่มนวลก็โอเคครับผมว่า เป็นการเผชิญหน้าที่ดีอ่ะผมโอเคนะ คือผมก็ชอบทั้งสองคนน่ะถ้าพูดถึงก็คือ ทั้งคุณช่อกับคุณประสิทธิ์อ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเชียร์คุณช่อนะครับแต่ว่า ก็ไว้ไมตรีอ่ะเหมือนมวยคุณช่อนี่ก็เหมือนมวยเขาเรียกอะไร มวยยก5คะแนนนำแล้วอ่ะคือไม่ต้องไปน็อกเลยปล่อยเขา ให้เขาดึงไปก็โอเคนะดูต่อครับ
อย่างนี้ผมไม่เคยโอกาสไม่เคยดูแต่รายการนี้ก็ต้องให้ดูนิดหน่อยว่าความจงรักภักดีว่าเงินเนี่ย
นี่แกโชว์ นะ จงรักภักดีแกก็เน้นจงรักภักดีนะ
ไม่ได้ผิดหลักฐาน
เท่าที่ได้
ได้ที่ได้ครับผม
เอาเท่าที่ได้ค่ะ
ผมเขียนว่าอะไร
นี่ทรงพระเจริญ
ผมอยากถาม นะ ผมพระเจริญไหม คือนี่คือ
นี่ โชว์เต็มที่อ่ะ มี อันนี้น่าสนใจนะ มีปฏิญาณก่อนเข้ารายการด้วยไปรายการปฏิญาณก่อนเข้ารายการนะ
จริงและทุกคนรัก
ถึงมีการไปแจ้งความ
สามประการก่อนนะ ก่อนจะพูดใดๆ เอาประการแรกอะ โต๊ะนี้มีพระนเรศอยู่คือพระนเรศวรมหาราชที่ผมนำพามา ทุกคนต้องไปยืนบนโต๊ะนี้ก่อน ว่าทุกอย่างที่พูดจะเป็นความจริงและทุกคนรักชาติศาสน์กษัตริย์ประเทศไทย เป็นอย่างนั้นไหมครับ
ข้อที่2ค่ะ
ข้อที่สองคือ ยังไงก็ได้ครับผม ทั้งคุณจอมขวัญและคุณช่อ สามารถสอบถามตามความจริงที่ควรจะเป็นได้เลย ข้อที่สาม หลักฐานใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นบนโต๊ะนี้ หรือหลังจากนี้เป็นต้นไป ถือว่า เป็นหลักฐานในการพูด ในการใช้ ข้อมูลทั้งหมดในประกอบอะไรส่วนต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งสามข้อนี้ผมขอแค่ข้อหนึ่ง คำปฏิญาณทั้งสามท่าน ผมขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้านายประสิทธิ์ เจียวก๊ก จะ รับใช้ กษัตริย์ทุกพระองค์ และรักชาติแผ่นดินรักชาติบ้านเมืองวันพูดคำพูดวันนี้จะเป็นจริง ถ้าไม่เป็นจริงแล้วไซขอให้ชีวิตข้าพเจ้ามีอันเป็นไป เจ็ดชั่วโคตร
เรียนถามต่อประเด็นที่คุณประสิทธิ์ต้องการไปแจ้งความเพราะถูกมองว่าตัวเองละเมิดเรื่องอะไรคะ
อะไรที่ว่าจริงหรือไม่จริงคือ คุณช่อพูดเมื่อครู่ ผมให้เกียรติคุณช่อแล้วคำพูดนั้นแน่นอน คุณจอมขวัญได้ยินใช่ไหมครับเมื่อกี้ รับเงินจากทหาร ที่บอกว่ารับเงินจากทหารคุณช่อพูดเมื่อครู่
ไม่ได้พูดค่ะ
พูดว่า คุณช่อพูดว่า
เป็นการร่วมมือ
ร่วมมือแล้วว่าจ้าง
อันนี้พูดถึงกรณี
ไม่
คุณช่อเมื่อครู่ ที่คุณช่อ
PPP ใช่ไหมตอน PPP ใช่ไหมคะอ่ะคุณช่อใช้ตอนแรกหลุดออกมา
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็เปลี่ยนเป็นร่วมมือ PPP อ่ะ
ตอนแรกปั๊บแล้วเปลี่ยนเป็นร่วมมือเอาเป็นว่าชีวิตผมตั้งแต่เกิดมา ตรวจสอบได้หมดทุกอย่าง ถ้าผมรักเงินของหลวงแม้แต่สตังค์แดงเดียว แจ้งความได้เลยแล้วผมจะ นี่คือคำพูดที่เป็นหลักฐานตามข้อ
ดูต่อนะครับแฟนรายการ ก็จะประมาณเนี่ยฮะ สรุปการทำไอโอสร้างความเกลียดชังคนในชาติได้ตังค์ไม่ตังค์ก็ทำหรือยังไง นี่ครับเอาละ ก็ประมาณนี้ครับแฟนรายการ ไม่ต้องอ่านแล้วกันนะ ประสิทธิ์ เจียวก๊กเบื้องหลังไอโอโชว์รอยสักในรายการจอมขวัญ ใครอยากดูรอยสัก วินาทีเปิดอก จุดประสงค์ IO จุดประสงค์ IO นี่น่าจะพยายามปั่นให้พวกคลั่งออกมาป่วนเด็ก หาเรื่องสตาร์ทรถถังนะ แต่บังเอิญปลุกไม่ขึ้นหลังๆเน้นเกณฑ์นั่นแหละ จ้างมา มันก็เฉยๆดู ทำอะไรมากไม่เอา มีคน ให้มากกว่านี้ไหม อันนี้คนที่ไปชูป้ายนะ ไม่ใช่ปูชูป้ายเขาเรียกชูรูป ในหลวงที่หน้าเซ็นทรัล ปิ่นเกล้านะฮะแล้วก็ในหลวงก็มาตบบ่าในหลวงร.10มาตบบ่ากล้ามากเก่งมากขอบใจอันนี้คุณประสิทธิ์ เจียวก๊กครับ เข้าใจออกมานะคนนี้มีใคร มากกว่านี้ไหม โอ้โห โอ้คณะ ก้าวหน้าเอาไปทวีตต่อด้วยนะครับ โอเคครับแฟนรายการโอ้จริงๆแล้ว ผมคิดว่า หลังจากที่ดูทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณรายการถามตรงๆกับจอมขวัญแม่วันนี้ เป็นอะไรที่ดีนะแต่เวลาน้อย แล้วก็ ความพีคนี่ไม่ได้พีคมากเพราะว่าถ้าพีคมากจะต้องติดเทรนด์ Twitter นะครับแต่นี่ ไม่ติด เทรนด์ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยส่วนตัวก็ชื่นชมคุณประสิทธิ์นะก็อุตส่าห์มาออกนะครับคุณช่อก็เผชิญหน้าเลย แต่ว่า มันไม่ดุเดือดสะใจคอซาดิสอะ จริงๆโอ้โหผมว่า คือคุณช่อเนี่ยก็ ยั้งไมตรีเพราะว่า คุณประสิทธิ์ก็ไปทำหน้าที่ของเขาอ่ะพูดคือก็ง่ายพูดง่ายคือไปสอนน่ะ ให้ไปสอนก็ไปสอนนะแต่ว่าคงมีมากกว่านั้นเพราะว่ามีการพัฒนาระบบพัฒนาแอปด้วยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ไปลึกต่อนะโอเค จริงๆอ่ะต้องระดับกองทัพนะ อยากเห็น โฆษก กระทรวงกลาโหม พลโทเลยนะพลโทคงชีพอย่างนี้นะใช่ไหมฮะ หรือ พันเอกวินไทยเนี่ยโอ้ โฆษกกองทัพบกไม่รู้เขาเปลี่ยนหรือยังนะฮะ เผชิญหน้ากับ ช่อ พรรณิการ์หน่อยครับโอ้โห อันนี้จะเป็นแมตช์มันๆมากแต่ ใจมาถึง ภาษาเนี่ยเป็นว่าใจมาถึงหรืออาจจะยังเตรียมไม่พร้อมนะครับเพราะว่า โอ้โหคุณช่อนี่ ถ้ากล้ามาอย่างนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับและข้อมูลแน่นปึก และหลักฐานชัดขนาดนั้น และนี่เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า กองทัพบกทำ IO เพื่อ สร้างความแตกแยกสร้างความ เกลียดชัง จะปลุกระดมให้คนเกลียดเด็กละม็อบนะครับหรือทำให้คน รัก มากขึ้น แต่ รักแบบไม่ถูกต้องครับจน Twitter แบน สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ทำไม Twitter ถึงแบน โรงเรียนจิตอาสาเพราะ มันมีการ ไปปั่นในกระแสและ Twitter เจอความผิดปกติ เกิดขึ้นเลยโดนแบน สิ่งนี้ ถ้ามองลึกๆไปแล้วนะครับ การที่กองทัพบก ทำอย่างนั้นน่ะ หรือกระทรวงกลาโหมเนี่ยซึ่งเป็น หน่วยงานที่ใหญ่ที่สุดซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยทำให้เสื่อมเสียพระเกียรตินะครับ ทำให้เสื่อมเสียสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะว่า หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงาน ที่ under สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่โรงเรียนจิตอาสาเนี่ย เป็นอะไรที่เสียหายมากๆนะครับและเป็นข่าวดังไปทั่วโลกด้วย จริงๆแล้ว กองทัพควรจะหยุด ทำ IO กับประชาชน ทำให้มันเป็นปกติครับ มันเป็นเรื่องของการเมือง ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเขาจะนวดกันเองการเมืองคือการใช้น้ำลายครับเถียงกันสู้กันใช้น้ำลายไม่ได้ใช้ปืน เดี๋ยวมันก็จะ ลงตัวของมันเองครับในการเมืองเนี่ยนะครับ ก็ ขอบคุณถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณช่อ พรรณิการ์ขอบคุณคุณ ประสิทธิ์ เจียวก๊กนะครับก็เคารพ ใน ความกล้าหาญของทั้งสองท่านที่ออกมาเผชิญหน้ากันแล้วก็พูดคุย กันด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็น่ารัก นะครับ ไม่ได้ใช้อารมณ์เลยโอ้โหอันนี้แบบเป็นอะไรที่ เป็นผู้ใหญ่นะฮะเป็นผู้ใหญ่มากๆขอบคุณที่ตาม ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับฝากแฟนรายการแชร์คลิปนี้ออกไป นะครับฝาก แฟนรายการกดติดตามกดกระดิ่งและกดทั้งหมดแล้วฝากแฟนรายการนะครับถ้าอยากสนับสนุนช่องชีพธรรมคำวิเศษ กดปุ่มสมัครข้างล่างเดือนละ100 บาทครับท่านสามารถจะ ได้รับอีบุ๊กจากผมถ้าเกิดสนใจเรื่องอะไรเขียนมาได้นะครับและผมจะ ทำคลิปให้ชมด้วยครับนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ